สวัสดีครับผมดีพีนายนะผมยินดีต้อนรับสู่ Forza Horizon Part ที่ 5 นะครับผมวันนี้เราจะวันนี้คลิปอาจจะสั้นหน่อยนะครับพอดีว่าผมจะมาตามหารถเก่าในวงสีม่วงนะครับที่น้องๆบอกกันมาก่อนอื่นเลยรถสวยมาก อวยรถตัวเองแล้วนะครับมีน้องบอกว่าทำไมพี่ไม่ใส่ลวดลายหน่อยนะจะได้แบบดูสวยขึ้น ก็เดี๋ยวไว้ผมไปทำก่อนนะครับตอนนี้ยังไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ มาจุดแรกที่เราจะไปคือนี่เลยครับใกล้ๆพอดีผมไปนั่งหามาแล้วแหละ จะได้ไม่เสียเวลานะครับ
It is safe to do so.
แต่ก็มีอีกสองจุดที่ผมยังไม่ได้หานะเดี๋ยวมาหากันอันนี้มันผมหาไว้นานละ ตามทางไปเลยครับผม
Meters, turn right.
โอเคข้างหน้าเลี้ยวหน้าเลี้ยวหน้า
Turn right.
โอ้ my god เอ้าโหสายเลี้ยวมาดีๆนู่นนะครับข้างหน้า ป่ากล้วย ตาม ไหนว่า
You have arrived at your destination.
ถึงแล้ว ข้างในจะมีอะไร
Ready?
พร้อมไหม
I'm ready.
โอเค
We're ready.
ฉันพร้อมแล้วเธอโอ้โห รถอะไรเหรอ
Oh, it's beautiful.
โอ้สวยมาก
Well, I mean, you know, it's a bit covered in mud and slime and whatever that thing is, but oh, boss, that is a Ferrari Dino under there.
รถเก่านะเก่ามากสนิมเคลอะ เฟอร์รารี่ดีโน่ จำแมว ไปแบกกลับบ้าน เก็บใส่กระเป๋า เจอแล้ว
Let me get it back to the shop and cleaned up.
เดี๋ยวเอากลับไป แล้วก็ซ่อมก่อน
Then you'll see what I'm talking about.
แล้วเดี๋ยวเจอกัน แล้วเราก็ไปที่ต่อไปครับผมที่เราที่ผมหาไว้แล้วตรงนี้นะครับมีน้องหมอทำไมพี่ดิฟไม่ค่อยอยู่เลยนะครับท่าทางจะเป็นที่ ความกากนะครับขออภัยด้วยนะครับ สำหรับใครที่เข้ามาแนะนำก็ขอขอบคุณมากนะครับผม มีประโยชน์มากๆโอ้ย นะครับ channel เราเปิดรับทุกข้อเสนอนะครับใครมีอะไรอยากแนะนำแนะนำได้เลยนะครับไม่ต้องกลัวผมจะว่าแบบอวดเก่งเย้ย
200 meters.
มีอะไรแนะนำแนะนำเลยตามสบายครับ channel เรา เปิดรับทุกข้อเสนอ <laughs> โอเคเราจะเลี้ยวออกซ้ายนะครับ เอาได้ดาวหนึ่งก็ยังอุตส่าห์ได้เนี่ย เลี้ยวซ้ายครับผม ไปเลย ขับตัดป่าไปเลย ตอนผมหานี่หาแทบจะเป็นบ้าตายแม่งอยู่กลางป่าใครไปหาเจอ โอ้ยกระตุกมีกระตุกเล็กน้อยนะครับ รถคัน ไหน
Come on, what have you got for me?
ไหนดูซิมีอะไรโอ้โห นี่มันรถอควาแมนป่ะเนี่ย มีตรีศูนย์
I can't even see it under there.
ข้างหน้า
Is that... No, it can't be. It looks like
นี่มันเหมือน
the rarest and most valuable Maseratis ever made. Currently being used
มาสลาติเมอร์สลาติ
as a bookshelf.
ทำไมรถสวยๆถึงมาเป็นชั้นวางหนังสือ <laughs> มันมีหนังสือวางอยู่ข้างบนนะครับ ที่ต่อไป โอเค เรามาถึงแล้วนะครับ สภาพทุลักทุเลมาก อันทรายแล้วนี่เอง มา เปิดดูสิ มีรถอะไร อยู่
You have arrived at your destination.
ข้างใน สปอยเลอร์ อ๋อ ยังอยู่ นึกว่าสปอยเลอร์หาย อันนี้หายากมากครับ ผมจำได้ ผมหานานมาก
This is going to be a good one, I just know it.
คันนี้คงจะเจ๋ง โอ้ย นี่มันรถ
Oh, boss, we stand in the presence of greatness.
โอ้โห รถเก่ามาก
The Holden Sandman.
โอ้โห
See that faded paint?
สมเป็นชื่อครับ แซ นแมน
That's the Sea Witch livery.
รถมีแต่ฝุ่น
It's not a custom job. Holden had it like that in the brochure.
ไป เอากลับไปอู่ไป ข้างในมีชุดดำน้ำด้วย สกูบ้า อุ้ยโอ้ยมืดพอดีเว้ย นะครับผมที่ต่อไป เราจะไปตรงนี้
Back to the garage. I'll get this fixed up and give you a call, all right?
In 200 meters,
โอเค เดี๋ยวซ่อมแล้วเดี๋ยวจะโทร เรียก โอเคไหม
turn right.
โอเค เดี๋ยวมันจะซ่อมรถให้เรานะครับ เราก็มีหน้าที่แค่ขับไปเปิดลงรถ ขับมาแบบทุลักทุเล มา แต่ว่าเราก็ถึงแล้วเรียบร้อย
You have arrived at your destination.
สภาพรถอย่างแย่ บุบทั้งคัน เดี๋ยวดูซิข้างในจะมีอะไร
And who's our next contestant?
และ ใครจะเป็นคันต่อไป เฮ้ย โห รถญี่ปุ่นมาเลยอะ
Looks like a Skyline GTR.
Skyline GTR
The V-Spec. Back in the 90s, these things ran right in the Aussie touring car circuit.
โอ้โห รถรุ่นปี 90 เลยนะครับ เก่าเก่า รถเอเชียเนี่ย เรียบร้อยครับ อีกหนึ่งคัน ต่อมาเราจะมาหา นี่นะครับ อีก2คันที่เหลือ จะรอดไหมเนี่ย อยากออกไปจากตรงนี้แล้วเนี่ย
I'll get Left.
ต่อไปเลี้ยวซ้ายครับผม
Turn left. In 100 meters, keep left.
โหย ไกลมาก เอาล่ะทีนี้
You have arrived at your destination.
งานงอกแล้วล่ะครับ กลางคืนด้วย กลางวันก็หายากอยู่แล้วเราจะเข้าโดรนโหมดนะครับ ตามที่น้องๆบอกว่ามันจะหาง่าย มา เริ่มตามหา จ๊ะเอ๋ ใช่ตรงนี้ไหม ไม่ใช่แน่นอน นี่มันบ้านคน เฮ้ย มีป้าย XP ตรงนั้น โอเค บินต่อ ไอ้นั่นแน่ นั่นใช่ไหม เฮ้ย ใช่จริงด้วย สวัสดี โชคดีไปที่หาแป๊บเดียวเจอนะครับ ผมจะได้ไม่ต้องตัดคลิป เดี๋ยวนะเราไปชนป้าย XP ก่อน เอา XP สักหน่อย ป้าย XP ป้าย XP ไหนวะ อยู่ไหน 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 อ๋อโห20,000 20,000 XP เอาเลย level up เลย เดี๋ยวเราค่อยหมุนที่หลังนะครับ เราไปนี่ก่อน เปิดโกดังก่อน โอ้ยแสงแรงมาก
Every day is like Christmas morning with you.
โอ้เก่ามาก
It's a Jag.
แจ็ค
Oh yes, it's a Jag. Mark II, if I'm not mistaken. 3.8 litre engine, racing livery. But none of that matters, right?
คลาสสิกสุดๆ
I mean, it's a Jag. You feel classy just standing near it.
สวยมาก ขนาดมันยังเป็นซากอยู่นะครับ ยังสวย โอเค เรามาเปิดหมุนสุ่มของกันดีกว่า ได้มา1อัน เอาละ ขอให้ได้ของดี ขอให้ได้ของดี สาธุ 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 โอ้โห GT Horizon ถ้าได้นะ ถ้าได้นะ ถ้าได้ เอ้ยผ่านไปแล้วอด โอ้ย อดเลย โหอุตส่าห์ Ford GT HE นะครับ Horizon Edition ถ้าได้นะ วะ อย่างน้อยก็ใจชื้นแล้วได้มา 70,000 มา ที่ต่อไปครับผม ที่ต่อไป ที่ต่อไปอยู่นี่ โห อยู่ซับโคตรไกล ไกลมาก อยากจะ fast travel ไปเหลือเกิน
I'll take it back to the shop and get it restored. I'll be in touch soon.
โอเค
In 400 meters,
ขอขึ้นถนนก่อน ขอขึ้นถนนก่อน
turn sharp left.
โอเค เดี๋ยวผมขอซ่อมรถก่อนนะครับผม ไปครับ
Turn sharp left.
เดี๋ยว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 โอ้มันให้ใช้ทางลัด เราไม่ใช้ทางลัดได้ไหมเนี่ย เอาเป็นว่าเราไม่ลัดแล้วกันนะครับ
Turn around when it is safe to do so. Recalculating route.
In 400 meters, turn sharp right. There's a street race that you could take part in. Would you like me to set a route there for you? Turn sharp right. In 100 meters, turn left. In 200 meters, keep right. Keep right.
ขอลัดไปเลยแล้วกัน ขี้เกียจขับตามทางแล้ว ถึงสักที ถึงที่
Turn around when it is safe to do so.
โอ้ my god สปอยเลอร์บินหายแล้วได้ไป XP ด้วย 1,000อ้าว level up มาเดี๋ยวอย่าเพิ่งสูตรเดิมครับอย่าเพิ่งสุ่มเราจะไปหารถกันก่อน
You have arrived at your destination.
ไปบินหา นี่แหละน่าจะยากมีภูเขามีป่าด้วย ใต้สะพานก็ไม่ใช่ เอ้ยเดี๋ยว มันเห็นหลังคาเจอแล้วโอ้ my god ซ่อนอยู่นี่เอง เฮ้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  มันเห็นหลังคาจริงด้วยแล้วมันก็ใช่นะครับ เราก็ขับรถลัดไป
Turn around
ตามสเต็ป
when it is safe to do so.
ยังไงมันก็อยู่กลางป่าอยู่แล้วผมไม่น่าเอา Lamborghini มาเลยน่าจะเอาคันอื่นมา แต่เปลี่ยนไม่ทันแล้วล่ะตอนนี้ ฝ่าไปเลยถึงแล้ว
You Have arrived at your destination.
เอาชนอีก โอเค สภาพรถพังยับมาเลย
And open her up.
และ หูเฟอร์รารี่รุ่นแรกเลยปะเนี่ย รุ่นไหนเนี่ย
Will you look at those lines? This isn't just any Ferrari. This is a 166. First car they ever won Le Mans with. The car that started it all. And the poor thing looks like it's been sandblasted.
โอ้โห ครบแล้วนะครับ เฟอร์รารี่อีกหนึ่งคัน เอาละForza ถ้าเปิดได้ของดีนะ เราจะรักเกมมากเลย ไม่ใช่รักเกมไอ้ไคเวลี่นะ หมายถึงรักเกม Forza โอเค พร้อมไหม 3 2 4 5 6 7 8 ไม่อยากได้รถอะอยากได้ตังค์ขอตังค์ และ100,000 โอ้ my god 200,000
Looks like it pays to be lucky as well as fast.
วู้ ฮู
Nice spin, boss.
สุดยอด โอ้โห รักมากเลย Forza ตอนนี้เรามี 900,000 แล้วครับท่านผู้ชม อ๋อ skill ยังเหมือนเดิม มี 900,000 แล้วเว้ย เดี๋ยวเรากลับมาที่ตรงไหนใกล้ๆวะ นี่แล้วกัน กลับเข้าเมืองนะครับ ไปแต่งรถกันก่อนสักคันหนึ่งแล้วค่อยปิดคลิป โอเค ไหนดูกาลาด รถใหม่ที่ได้เจอ Ready to Collect ยัง อันนี้ยังไม่เจอ อ๋อ ไอพวกนี้คือเจอหมดแล้วนี่หว่า Restore now อ๋อ คือกำลังทำนะครับ อันนี้พวกนี้คือกำลังทำ อันนี้คือทำเสร็จแล้ว Ferrari Dino อ่ะ เอามาก่อน
Not just a Dino, a 246 GT with the bigger engine.
หูย
Runs as smooth as it did the day it rolled off the production line. It took a little while to get that smell out of the seats, though.
สุดยอด ซ่อม แล้วยังสวย อ่ะ สวยมาก เก็บมาหนึ่งคันนะครับ <laughs> อันนี้กำลังเปลี่ยน อะไร เราจะมาดูกันนะครับว่าเรามีรถอะไรให้ซื้อบ้าง เนี่ย Ford GT ถ้าได้เมื่อกี้นะ เฮเลยอะ โอเค เรามาดู ผมอยากขับ Koenigsegg มากเลย มีน้องบอกว่าให้ขับด้วยนะครับ ได้เลย ได้เลย Koenigsegg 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 One 2.8 ล้าน โอ้ my god โอ้ my god 2.8 ล้าน แล้วขับอากิระได้ไหมอะหนังไอ้รถใน Need for Speed อะ <laughs> 2.8 ล้าน โอ้ my god แต่ว่าวันนี้ถือว่าเป็นสุดยอด Koenigsegg แล้วนะครับ ไม่นับรวมไอ้นี่นะ ไอ้นี่มันปีศาจ2.8 ล้านนะ เราไปดู มีคนมาขายถูกๆหรือเปล่าวะ2 ล้าน บิดเริ่มต้นที่2 ล้าน คันนี้800,000โคตรแพง ยังไงก็ยังหลักล้านครับ Koenigsegg ถือว่าแพงมากนะถือเป็นรถที่แพงมากคันหนึ่งเลย รถเรายังไม่เสร็จเลยอ่ะไหนมาดูรถที่เพิ่งได้มาเมื่อกี้สิ คันไหนวะนี่ Ferrari Dino 246 GT โคตรเก่า ขายได้ตั้ง400,000เนี่ย Get in car Dino สวย เปิดดิสิเปิด โอ้ย ข้างหน้ามียางอะไหล่ฝากระโปรงหน้า เครื่องอยู่ข้างหลังเหรอ โอ้โห เป็นรถรุ่นแรกเอ้ย มีกระโปรงหลังด้วย อ๋อ เครื่องยนต์ตรงนี้ เป็นรถรุ่นแรกๆเลยมั้งเนี่ยที่มีที่เครื่องยนต์อยู่ข้างหลัง น่าจะใช่นะ รถเก่าขนาดนี้ นี่คือที่เก็บของข้างหลัง ไหนเราลองเข้าอุ้ยเดี๋ยวนะ ลองเข้าไปนั่งข้างในสิ โอ้ย ดีโน่ มีเบรกมือ สมัยก่อนนี่มีอย่างนี้เลยเหรอ โอ้โห อย่างเฟี้ยว ไหนลองสตาร์ทเครื่องกันดีกว่า โอ้ย เสียงโคตรนิ่ม นะครับ ออก สุดยอด โอเค เดี๋ยวเรามาดูซิว่ามันแต่งอะไรได้บ้าง แต่ผมคงไม่เอามันแต่งนะครับ พอดีน่าจะเปลือง <laughs> เพราะคงไม่ได้มาขับเท่าไหร่ แต่มันโหลดเตี้ยๆเลย โอ้ย เฟี้ยว นะ ใส่นี้ให้มันก็พอนะครับ เอาไว้สะสมแล้วกัน เป็นรถสะสม ลองเปลี่ยนล้อดิ <laughs> โอ้โห ล้อแบบล้อกระทะก็มี ล้อเดิมมันหน้าตาอย่างนี้นะครับ ผมจะลองหาล้อที่คิดว่าน่าจะเข้ากับมันแล้วกัน ผมเลือกอันนี้ให้มันแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเรามาปรับขนาดยาง โอ้โห จิ๋วเดียว เอาสักขนาดนี้แล้วกัน นี่มันเล็กไป นี่ก็เล็กไป เอาประมาณนี้ หน้ายางใหญ่ๆหน่อย เราคงไม่ใส่ยางให้มันนะครับ เพราะมันแพงนะ เป็นหมื่น เอายางเดิมมันนี่แหละ ไม่เริ่มไม่เฟี้ยวแล้วว่ะ ดูอันอื่นสิ โอ้ย ดุว่ะ แต่งไว้เป็นรถสะสมนะครับ แค่นี้ก็พอ แต่มันเตี้ยไปว่ะ เอาขึ้นมาหน่อย เอาแบบเดิมมันเอาสต็อกมันแล้วกัน โอเคครับ งั้นคลิปนี้ผมขอลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวไว้มีรถเก่าเปิดกุ เดี๋ยวเรา มาดูกันอีกนะครับ ลาไปด้วยรถคันนี้ครับผม Ferrari 246 GT นะครับ สุดยอดแห่ง ถ้าไม่มีคันนี้เนี่ยอาจจะไม่มี Ferrari ที่เราเห็นในปัจจุบันนะครับ <laughs> อันนี้ถือเป็นรถเก่าเก็บน่าสะสม แต่ผมไม่น่าไปเปลี่ยนล้อมาเลยว่ะ ดูแล้วไม่โคตรไม่เข้า ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนกลับนะครับ โอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ขอโทษที่คลิปมันสั้นไปหน่อยนะครับ เดี๋ยวไว้มาแข่งรถกัน part หน้าแล้วกัน บ๊ายบาย